Get ready, come on.
สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดเจริญนครเหมือนเดิมนะคะ และแน่นอนค่ะเห็นแตงนะคะก็คือเราจะมาพบกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซึ่งรุ่นด้านหลังนี้นะคะ ใครเดากันออกบ้างเอ่ยว่าคือรุ่นอะไร แต่รับรองว่าโปรพิเศษแน่นอนนะคะ แต่ก่อนจะไปแจกโปรนะคะ แตงก็จะรีวิวออปชั่นเจ้าตัวนี้นะคะ แบบจัดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าตัวนี้รุ่นอะไร ค่ะสำหรับรุ่นนะคะที่แตงจะเอามาโชว์มอบโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ก็คือรุ่น Ranger Wildtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะ แตงแจกโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะสีส้มคันนี้นะคะ สี Sedona Orange ค่ะ ราคาค่าตัวนะคะ รวมค่าสีจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อ่าอ่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ยังไม่บอกส่วนลดนะ เดี๋ยวไปชมรีวิวออปชั่นกันก่อนเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ทราบนะคะ จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะว่าคุ้มค่ากับการซื้อไหมคะไปชมกันเลย ค่ะจุดเด่นที่อยากจะ present เลยนะคะ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ นะคะ ในรุ่น หก ออโต้นะคะ แล้วก็ Bi-Turbo ขับสองเนี่ยไม่ได้ไฟแบบนี้นะ ต้องขับ สี่ เท่านั้นเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือมีมาเรียบร้อย กระจังหน้านะคะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้เลยนะคะ ว้าว มีกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีกล้องนะประจำจุดตรงนี้เลยค่ะ มากับดีไซน์ตัวกันชนหน้านะคะ สไตล์ Wildtrak แบบนี้เลยนะคะ มาเดี๋ยวมาต่อด้านข้างกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ล้อแม็กเลยค่ะ ขอบ สิบแปด สีกาไฟลายนี้เลยนะคะ พร้อมกับยาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด เลยค่ะ เป็นยางกู๊ดเยียร์ให้เลยนะคะ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อนะคะ แบบเรียบสีดำด้านนะคะ ขนาดเล็กนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เข้ากับตัวรถนะคะ ดูไม่เยอะเกินไป แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านใดชอบแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวมีชุดแต่งให้นะคะ แล้วกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเทากาไฟประกายมุกแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็กล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของเรานะคะ มีเทคโนโลยี Bird Eye View นะคะ ก็คือเป็นมุมมองของเจ้านกเกี่ยวนะคะ มองลงมานะคะ เห็นตัวรถเรานะคะ รอบคันนี้เลยนะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะคะ นี่ต่อกันที่ด้านหลังตัวรถเลยนะคะ roll bar Wildtrak ค่ะ สีเทากาไฟเหมือนเดิมเนาะ ตัดด้วยสีโครเมียมตรงราวด้านนี้นะคะ อันนี้คือรับน้ำหนักได้แบบจุๆเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยลูกค้าไปตั้งแคมป์มาลูกค้าแต่งไปออกทริปเนาะ โอ้ซื้อเต็นท์แบบนอนนะคะ แบบรับน้ำหนักได้แบบเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ present กันที่ตรงนี้ดีกว่านะคะ นี่บันไดเหยียบข้างท้ายกระบะนะคะมีเฉพาะ Ford เท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้มี Blind Spot Radar เนอะ นี่ค่ะ มาต่อกันโซนด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวโช้คฝาท้ายมีมาในรุ่น Wildtrak อยู่แล้วนะคะ ทุกเกรดรุ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแตงสาธิตให้ดู นี่ นี่ ถ้าเกิดเป็นตัวที่ไม่มีผ่อนแรงฝาท้ายนะคะ จะค่อนข้างหนักมากเลย ต้องแบบยกสองมือก็คือแบบหนักมากนะคะ นี่เจ้าไฟท้ายเนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วยไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอยนะคะ เป็นได้แบบ แอล อี ดี เลยนะ เฉพาะรุ่น สี่คูณสี่ เท่านั้นนะคะ โอ้โห ว้าวมากๆค่ะ นี่กล้องมองถอยหลังค่ะ ขณะถอยจอด จะบอกว่าขึ้นหน้าจอคือชัดมากค่ะ รับรองว่าไม่มีชนนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ สี่จุดเลยค่ะ นี่ข้างละสองจุด ไม่ชนแน่นอนนะคะ พร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหลัง โอ้โห คือแบบ safety สุดๆเลยนะคะ เจ้า Wildtrak ตัวนี้เนาะ อ่า มาดูโซนกระบะบ้างค่ะ นี่ใหญ่จุๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกระบะ liner จากโรงงานนะคะ มีสัญลักษณ์ Ford นะคะ สวยงามมาก พร้อมช่องต่อไฟนะคะ แบบ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ มีปลั๊กไฟนะคะ เอาไว้แบบสำหรับ ออกแคมปิ้งโดยเฉพาะเลยนะคะ เจ้าตรงนี้ ในอนาคตคือลูกค้าต้องมีได้ไปเที่ยวบ้างแหละ เออ พวกแบบขึ้นเขาแคมปิ้งแคมปิ้งอย่างเงี้ย อืม อื้อหือ Next Gen รุ่นนี้นะคะ คันใหญ่นะคะ สะใจสุดๆเลยนะคะ เบาะนั่งก็นุ่มสบายนะคะ พร้อมกับดีไซน์นะคะ ตัวสีได้นะคะ สีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ ปักโลโก้ Wildtrak นะคะ โอ้โห พวงมาลัยหุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายด้วยสีเหลืองทองเช่นกันนะคะ match กันสุดๆเลยค่ะ แล้วก็นี่หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ใหญ่สะใจมากเลยค่ะ กล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา กล้องถอยจอนี่ขึ้นเต็มหน้าจอเลยนะคะ ชัดมากๆค่ะ อ่าระบบ Ford Pass นะคะ แน่นอนค่ะ มีมาอยู่แล้วนะคะ ระบบ Sync โฟร์ เอ นะคะ Android Auto Apple CarPlay ครบค่ะ นี่จะมา present ที่แตกต่างดีกว่าค่ะ ลูกค้า นี่ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นมี Drive Mode นะคะ นี่แนะนำตรงนี้ก่อนเลย ก็จะปรับได้นะคะ เป็นนี่ค่ะ two high four high four low นะคะ หมุนปรับได้แบบนี้เลยนะคะ คือสะดวกมากๆเลยค่ะ นี่แล้วก็มีเกียร์ไฟฟ้านะคะ แน่นอน ระบบความปลอดภัยของเขาก็มาครบแน่นอนนะคะ ก็อย่างเช่น Cruise Control Stop and Go นี่นะคะ Lane Keeping ค่ะ โอ้โห แล้วพวกขับสี่เนี่ยต้องแบบควบคุมคุณภาพนะคะ ในการขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ แล้วก็safety ความปลอดภัยนี่คือต้องแน่นจริงๆค่ะไม่งั้นลูกค้า Ford นะคะอืมไม่ไว้ใจ Ford ได้ขนาดนี้นะคะ ว้าว ด้านหลังนะคะ ก็กว้างนุ่มสบายเช่นเคยอยู่แล้วค่ะ แน่นอนเลย แล้วก็มีตัวพัดลมแอร์หลังตรงนี้ค่ะ โอ้โห คนนั่งเนี่ยไม่อึดอัดแน่นอนนะคะสำหรับผู้โดยสารแถวที่สองนะคะ แล้วก็มีช่องต่อไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์อีกเช่นเคยค่ะ โอ้โห จัดเต็มจุกๆเลยนะคะ แบบมีปลั๊กอย่างเงี้ยค่ะ เสียบได้เลยอะ่ะ ออปชั่นก็ว้าวสุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูโปรกันบ้างนะคะ ว่าจะว้าวใจคุณลูกค้าหรือเปล่านะคะ แต่อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวขอโชว์ชุดแต่งก่อนเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจชุดแต่งนะคะ จะมีแบบนี้นะ แบบนี้นะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ค่ะ ชอบแบบไหนนะคะ แคปภาพให้แตงเลยนะคะ เดี๋ยวแตงส่งรูปให้ชัดๆนะคะ รอบคันให้อีกทีหนึ่งแต่โปรโมชั่นสำหรับคันนี้ถ้าคุณลูกค้าไม่รับชุดแต่งนะคะ แต่งให้ส่วนลดจุกๆไปเลยนะคะ ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เฉพาะสีนี้นะคะ เหลือ สอง คันสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าลังเลใจอยู่นะคะ ทักมาปรึกษาแตงก่อนได้นะคะ เซลล์ไม่กัดนะคะ เซลล์ใจดีมากเลย ยังไง add ไลน์นะคะ มาที่ คิว อาร์ code ที่โชว์ไว้ได้เลยค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ แตงจะพาไปรีวิวรถรุ่นไหน โปรโมชั่นอะไรนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลย วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย